นี่เครื่อง teleport อยู่ไหนวะหาไม่เจอเจอแล้วอยู่นี่เอง <laughs> กูจะหลอยไปตุยหลังมึงไอ้ทีมสีน้ำเงินเตรียมตัวเตรียมใจตายซะอยู่นะเดี๋ยว เปิดไฟอุตะ ผิวขาวหน้ากลมนมโตอ๋อสเปคในฝันเห็นแล้วเด้อ มันไม่ทราบว่าน้องสาวชื่ออะไรนะจ๊ะ อ๋ออยากรู้ชื่อหน่อยละฮะหนูชื่อสุชาติค่ะ เสียงแมนกว่าพ่อกูอีกหรือว่ากระเทย
ไอ้เครื่อง teleport อยู่ไหนวะอ๋อนั่นเนี่ยอยู่นี่เองเจอแล้วเว้ยพอจะไปถล่มไอ้ทีมสีแดงนะเห็นแล้วเป็นขี้เลยเตรียมตัวตายอะที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย map ไม่เห็นคนลูกตาเลยเฮ้ย
โมยินโมอะไรหน้าใหม่พวกเยอรมันบุกมาแล้วเราต้องต่อสู้เพื่ออเมริกา
ครูฝึกได้เลยครับผมจะต่อสู้เพื่ออเมริกาอาจารย์ตายไอ้พวกเยอรมันนะจ๊ะ ว้า
ให้เพื่อนแกคิดไงกับกษัตริย์ประเทศหนึ่งที่เจอโรคระบาดแล้วก็หนีไปประเทศเยอรมันวะสัตว์เอ้ยเขายิงกันอยู่ยังจะเล่นมุกเสียงคุกอีก อะไรวะ
เจอแล้วไอ้พวกเยอรมันเพื่ออเมริกา เชียและแล้วอเมริกาก็เป็นพ่อทุกสถาบันอีกครั้งส่วนทีมสีน้ำเงินเหรอช่างแม่งดิ
ที่ไหนจอนะที่ตำรวจ ไอ้ที่ว่าไม่ใช่น้องที่ไหนอ่ะไอ้เนี่ยแต่สวยจังเลยแต่ไหนนะเนี่ยแกเจอเหรอไงอย่างนี้สวยจังเลยนี่จะใส่หัวเปิดด้วย
โย่ไงฉันชื่อโซนิกฉันคือตัวละครอันดับหนึ่งของค่ายเกมเซกาและฉันคือตัวละครที่รวดเร็วที่สุดตัวละครอื่นๆนอกจากฉันมันก็แค่พวกกากสวัสดิ์สังคมเท่านั้นแหละ
เฮ้ยเครื่อง teleport อยู่ไหนวะอุ้ยเจอแล้วเครื่อง teleport มาหาตั้งนาน มาได้เวลาแล้วเข้ามาไว้หมดไอ้พวกทีมสีน้ำเงินกูจะชกเอาให้ ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย อะไรวะเนาะ อะไรวะโทรศัพท์เลยอุ้ยมีคนโทรมาด้วยอายุ
สวัสดีครับคุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะเช่นเส้นผมบนหัวร่วงใช่ไหมครับ
ที่อะไรเขาเรียกทรง skinhead
หัวร้อนก็แค่ยอมรับว่าตัวเองหัวร้อนสิว่าไอ้ร้อนทำไมพอได้แถแล้วเส้นขนบนหัวมึงจะงอกขึ้นมาใหม่หรือไงไอ้ร้อนถ้างั้นหุบปากแล้วฟังกูถ้าอยากมีเส้นผมบนหัว
เฮ้ยกูเขิน แม่งล้อกูเฮ้ยเฮีย ไอ้เจ้าของโทรศัพท์เวรกูจะตามหามึงแล้วฆ่ามึงไอ้แท็กซี่กากาวะเฮีย